ใครก็ได้เดินมาร่มไหมพี่หน่อย ร่มตรงนั้น โอเคครับหันเชิญเลยนะครับ โอเคครับนับสามนะครับนับสามนะ ตัวเล็กนะครับ โอเคป่ะ ได้ยัง โอเคป่ะ โอเคครับนับสามนะครับหนึ่งนะครับนับสองนะครับนับสามโอเคนะครับขอบคุณครับ
แม่โบกับน้องมะลิมา
เอาละค่ะถ้าไม่ยอมนะคะน้องมะลิจะไม่พูดเพลงนี้
มองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวจะได้ดูด้วยกันเนาะ
โอเค
ขอความกรุณา
นะฮะขอบคุณมากเลย
คือทุกท่านนะคะเรียกว่ามาให้กำลังใจน้องมะลิและอยากมาดูความสดใสทุกท่านเลย
และอย่างนี้ครับโอ้โหประเทศญี่ปุ่นเราได้วางแผนไหมครับเพราะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไม่ใช่ประเทศไทยคือน้องมะลิก็เราก็
오빤 강남스타일.
โอ้โหน่ารักมาก
오빤 강남스타일.
เรามาดังๆค่ะ
โอ้โห เดี๋ยว
มี
มีท่าจบ
อ๋อต้องมีท่าจบนะ
ท่าจบ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห เต้นเบาหน่อยลูกเต้นเบาหน่อยลูก
ท่าแรกท่าโบก
เต้นเบาหน่อยลูกเบาหน่อยลูก
ยื่นแขน
อยากเต้นกับเพื่อนอยากเต้นกับเพื่อน โอ้โห
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดกันโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจาก
เอาปรบมือหน่อยนะเป็นจังหวะหน่อยชะชะชะทุกคนปรบมือให้ช่วยกันหน่อยฮะ เฮ้นะครับน่ารักมากๆเลยนะครับ1 2 3เฮ้ นี่นะฮะโอเคด้วยลูกโอเคด้วยทุกคนโอเคอย่างนี้นี่ลูก โอเคโอเคโอเคด้วยโอเคด้วยดีมากเลย น่ารักมากเลยนะฮะ ก็น้องๆวันนี้20 คนได้รับของรางวัลไปเรียบร้อยนะครับ
พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งรอบนะคะ
นะฮะลงไปพักก่อนนะฮะน้องๆนะครับ
ให้ลงไปทานน้ำด้านล่าง
ทานน้ำนะฮะ
เต้นกันเหนื่อยเลยทีเดียวหอบเลยที่26นะคะ
ลงก่อนแล้วลูกลงก่อนแล้วลูกลงฝั่งนี้ก็ได้ครับลงฝั่งนี้ อ่ะนะครับโอ้โหเรียกว่า หลายๆคนนะครับหลงรักเด็กคนนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เรามาติดตามแล้วก็มาคอยเชียร์ให้กับน้องมะลินะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องมะลิอีกหนึ่งรอบครับ
และเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราจะขออนุญาตนะคะเรียนเชิญผู้ใหญ่นะคะขึ้นมากล่าวขอบคุณแล้วก็มอบของที่ระลึกนะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณวิลาวันนิ่มทัศนสิรินะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าบัสขอเสียงปรบมือดังๆด้วย
ปรบมือครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้วันนี้นะคะแฟนคลับน้องมะลิหนาแน่นจริงๆนะคะ น้องมะลิขาสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติหรือยังคะ
สวัสดีครับ
เป็นไงคะสวัสดีครับแหมน่ารักที่สุดนะคะวันนี้ยังไงนะคะก็เป็นตัวแทนของบริษัทโตโยต้าบัสนะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะแม่โบนะคะน้องมะลินะคะที่ให้โอกาสมาเยือนที่บริษัทนะคะก็จะมีเนี่ยขาประจำนะคะแล้วก็ลูกค้าทั่วไปมาเยอะแยะเลยนะคะยังไงก็ขอขอบพระคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมโชว์รูมของบริษัทโตโยต้าบัสของเรานะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นะครับแล้วก็ทางโตโยต้าบัสนะครับสาวราม2วันนี้เรามีของที่ระลึกครับมามอบให้กับแม่โบกับน้องมะลิด้วยนะครับ นี่นะครับ
เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยนะคะโอ้โห
น้องมะลิชอบสีชมพู น้องมะลิจะเอาตัวเล็กหรือเอาตัวใหญ่ลูก
ตัวไหนดีคะ
โอเคนะครับ
เรียกว่านะคะทุกท่านนี่นะคะมาตั้งตารอคอยกันนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะกับความสดใสแล้วก็ความน่ารักนะคะของน้องมะลิแล้วก็คุณแม่โบนะคะ
โอเค
นะคะคุณสำเภาพรหมลีค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
อยู่ไหมฮะอยู่ไหมฮะ
มาเลยค่ะ
อยู่ไหมฮะคุณเลยนะยังอีกรอบ
คุณสำเภาพรหมลีค่ะ
ครับคุณสำเนาพรหมลีนับครั้งที่1คุณสำเนาพรหมลีนับครั้งที่2นะแล้วก็คุณสำเนาพรหมลีนับครั้งที่3ครับ
อยู่ค่ะ
อยู่ไหมฮะเชิญเลยครับคุณแม่ครับ
นะคะ
โอ้ เชิญครับอีกครบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะสำหรับผู้ที่มาร่วมงานนะคะและเดี๋ยวต่อไปท่านไหนที่บอกว่าจองรถกับเรา
ครับ
ซ้ายคนละ19ค่ะขยับซ้ายคนละ19
เอาละฮะอย่างนี้ขอโอเคนะครับขอโอเคนะครับ คนหรือ คนอย่างเดียวหยิบไม่ได้
ช่วยคุณแม่ทำงานแล้ว
คุณแม่ทำงานผู้โชคดีครับสำหรับลูกค้าที่จองรางวัลเป็น กิฟต์ไว้นายพลชัยนายพงชัยพลเสนนับครั้งที่1อยู่ไหมครับถ้าอยู่ในงานได้สิทธิ์ขึ้นมาถ่ายรูปด้วยนะครับนายพงชัยพลเสนนับครั้งที่2นายพงชัยพลเสนนับครั้งที่3โอเคติดต่อกลับนะครับ
นะคะตอนนี้ค่ะนะคะอยากเห็นน้องมะลิเต้นสักนิดนึง
เนาะ
น้องจะเหนื่อยหรือยังเอ่ย
ท่าทางน้องจะไม่เหนื่อย
น้องบอกว่าถ้าเจอเลโก้นี่หนูพุ่งเข้าค่ะ
ลักษณะน้องจะไม่เหนื่อยแน่นอนเพราะว่ารู้สึกน้องจะคึกอยู่เลยนะครับ
จริงๆน้องชอบเต้นนะคะดีด้วยคือได้การแบบว่าออกกำลังกายร่างกายด้วยนะ
โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้ว ว Music มาแล้ว เซ็กซี่เลย โอ้โห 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 ดูสาว
오빤 강남스타일.
เฮ้ย
오빤 강남스타일.
โยนมั่งจะโยนมั่ง
โอเคนะครับช็อตเดียวนะครับช็อตเดียวนะ ช็อตเดียวนะครับนับสามนะ ครับ หนึ่งนะครับนับสองนะครับ มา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  เอาอีกครั้งไหมช็อตนึงนะครับ ช็อตนึงนะ เดี๋ยวอีกครั้งให้มันช็อตนึงนะครับ นี่ช็อตนึงนะครับผม ครับผม นี่ ช็อตข้างนะครับ ไปแล้วกับน้องเลยครับ ช็อตนั่งไหม โอเคครับ โอเคไหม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 
เขาเบียดมา
โอเคโอเค โอเคค่ะโอเค โอเคครับเดี๋ยวช็อตต่อไปขอเช็คโต๊ะแป๊บนึงนะครับ10 คน10 คนเตรียมด้วยเตรียมได้เลยนะครับ
นับสองเลย
ครับขอการเลยนะครับขอการเลยนะ ครับ ครับ ขอจะถ่ายให้หมดกล้องไว้นะครับฝากไว้ให้นะ โอเคครับขอบคุณครับ ขวานะครับขวาเลย ไปจากนี้กันนะครับผม เขาบอกว่า4 คันตามก็ตามก็ตามก็
เออ งอแงแล้วบอกให้เลย
เดี๋ยวผมจะไป
โอเค
มาถอยหน่อยถอยหน่อยครับ
โอ้ เอาถอยดีกว่าครับแสงไม่เห็นเลยตรงนี้ทึมเลยที่เดิมดีกว่า backdrop ที่เดิมดีกว่า backdrop ที่เดิมครับแสงมืดเลยครับออกที่เดิม ยังไงก็เห็นครับข้างหลัง โตโยต้าเต็มเลย เห็นโลโก้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง อุ้มมาเลย ได้เหรอ
เอาไปไหนแล้ว เดินไปนู่นแล้ว
ไม่เคยมา ง่วง หาวแล้ว ผ้านี่น่าจะเป็นผ้าเน่านะ ผ้าติดผ้าเนี่ยเห็นง่วงแล้วหาไม่น่าใช่ น่าจะไม่น่าจะใช่นะมาดูแล้วตามก็จะเด็ก มันหลับอาจจะหลับ
ย่าง